โอ้โห
คนเล่นสกีเก่งนะยิ่งสูงยิ่งชันยิ่งทางยาวยิ่งชอบนะฮะ
คือถ้าอีกหน่อยถ้าร้อนอีกคงได้เล่นในห้องเลย
เพราะว่าเราก็คงไม่รู้เรื่องคงไปหักเลย
แต่พอเรามือใหม่ขึ้นมาสูงๆก็ตายเลย
ลงไม่ได้
<laughs> กิ้ง ค่อยๆกิ้งลงไป ลุกขึ้นมาได้ก็กิ้งต่ออีกโอ้
กดไปก่อนต้องเห็นแล้ว
ก็ขาวๆนะ
หิมะร่วงลงในรถแล้วด้วย
ก็เหมือนกันอะไรกุ้ยหลิน
นี่ไงเปิดฝาไอ้นี่ค่ะ
อืม
อีกไกลไม่ควรจะถึง
เปิดให้
ขยายใจละ
คนมองขึ้นไป
สบาย
เห็นไหมจ๊ะ
ตรงยัง เตรียมเลย
ว้าว
ยกส่งมาเอง
เอียง
นั่นไงเขาเล่นสกีกัน
นิ้วเอียงเอียง
หนึ่งสองสาม
เอ๊ะไม่ต้องครอบหูไม่ต้องอะไรเลยเนาะ
เอาใหม่เอาใหม่
ก็ไม่อยากครอบก็ไม่ต้องครอบเลยฮะ
ไม่หนาวเท่าไหร่วันนี้
หนึ่งสองสาม
โอเค
บอกว่าหนาวเท่าไหร่
ไม่หนาวเท่าไหร่ครับ
<laughs> จริงนะจารวันนี้อ่ะดูสิถุงมือยังไม่ได้ใส่ถุงมือหนังเลยอ่ะ
คุยข่มซะเลย
<laughs>
อาจารย์มีอันนี้หรือเปล่าไม่หนาวเท่าไหร่แบบออกไป
กำลังใจจะดี
ไม่หนาวเท่าไหร่แต่อยากให้ออกไป
เดี๋ยวออกไปเดี๋ยวรู้ <laughs> เตรียมวิ่งกัน
เจอลมมันจะช่วยเพิ่มอุณหภูมิให้
เหรอ
หนาวสถานมากยิ่งขึ้น
เนี่ยมุมนั้นสวยดีอะค่ะใช่ไหมดูต้นไม้เนี่ยสวย
อืมถ้าต้นไม้
แล้วตัวนี้ตัวนี้สวย
เนี่ย หิมะเต็มเลย
ยังไม่ได้ถ่าย
ของอะไรมีไหมเนี่ย
ถ่ายรูปไว้เป็นที่ระทึกบ้างเลย
เหยียบแล้ว
ที่ระทึก
แบบนี้ แบตก็จะหมด
วิวด้วยนะ
ไม่เห็น
ไม่น่าล่ะ
คนด้วยนะ
ต้นไม้นะอ๋อโอเคห
อากาศมันเย็นเข้ามาในนี้นี่เองนี่ไง
นึ่งสองสาม
นี่ไงข้างบนเปิดช่องไว้
เนี่ยต้นไม้มันสวย
ไม่เปิดเดี๋ยวหายใจไม่ออกอีก
โอ้ข้างหลังมองไม่เห็นแล้วอะ
เออใช่
ไม่เห็นเหรอ
อ่ะ ใช
เดี๋ยวเห็นห่น้าเรานะ
สวยมาก
ถ่ายให้เห็นหน้าไม่ถ่ายไม่ให้เห็นหน้า